วันนี้เรามางานฉลองวันเกิดเพื่อนโหน่งของเราครับ ให้เพื่อนโหน่งของเรามีความสุขเยอะๆ
วันนี้ เอ่อ
เฮ้ยวันนี้กูใช้แล้ว เมื่อวานก็ได้เมื่อวาน
Today
วันนี้คืนนี้
ฮะ
Today
เอางี้ดีกว่าพี่ผมขอนำเสนอเลยนี่ชัดชัยหน้าบ้านกลุ่ม present ให้เพื่อนหน่อย
ก็ตอบไปดิ
โอ้ยเดี๋ยวพี่ก็รออยู่
ไปกล้องคัดแล้วเข้าโฆษณาเลย
แน่
อ๋อผมเป็นเพื่อนครับดีๆไม่ค่อยมีอ่ะ มีแต่คนเลวครับพี่เชษ
อ่ะโยนให้จัดการต่อเร็ว
โอ้หนูอาย
หนูไม่อาย
ผมมีเพื่อนอีกคนหนึ่งครับ นิสัยไม่ค่อยดี